คิดอยากแบบนี้บ่
บ่ต้มให้ลุงน้อย
โอ้อันนี้นะสิต้มให้ลุงน้อย
โดย
โอ้บัดพัวนะฮะบัดพัวเฮ็ดให้เมียเมียเฮ็ดให้ผัวบัดนี้
โดย
ผัวลุกบ่ได้เฮ็ดให้ผัว
โดย
โอ้ <laughs> สงสัยอันเพิ่นอยากให้เจ้าย่างแล้วบัดนี้
ย่าง
กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่กูสุคนนำมาพ้อกันกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันมื้อนี้ก็ มาแวะมาทางเฮือนลุงน้อย ป้าเต้ากองขี้ดินบล็อกลาวบาทนี่ มาบัดนี้จนป้า เต้าหำก้อนขี้ดินทับหัวได้ลูก
โดยสบายดี
โดยสบายดีรถล่มได้โอ้หมวกตก
โดย
มากับลูกชายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พี่ ทาง FC อยากเห็นหน้าลูกชายเด้เพิ่นเปิดเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เด้ <laughs> หน้าบ่รอดอกพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังพาแม่ไปก็ถ้าบ่แม่ไปผู้เดียวก็ นั่นไหน ป้าเตอโอ้ ดินบล็อกแล้ว พี่ทางป้า <laughs> เราเห็นอย่างเด้นี่มาวันนี้เห็นแล้วย่างวันนี้ อ้า เตอ เห็นยังป้าน่ะสบายดีเด้อ โอ้ยมาออกมา เฮ็ดกิน โดยสบายดีป้า
สบายดี
โดยเฮ็ดกินเองแล้ว
โดย
โธ่แข็งแห้งเลยเด้นี่
แข็งแรง
อ่ะบักละมาจับกล้องเบิ่งป้าแล้วเฮ็ดกินนี่ จ้าโอ้โอ้โอ้ขาไก่
ก็ไก่มันชื่อมันตลาด
โอ้ซื้อมาแต่ตลาดโอ้เจ้าเฮ็ดกินเองแล้วบาดนี้มาเบิ่งใกล้ๆนี่ ว้าวดังๆเด้อป้าเด้อไม่เฮาตายเด้อเด้
โดย
โอ้ มาบัดนี้ย่างเรียบร้อยโอ้ต้มเป็นโต เจ้าคือบ่เอาจองตากยันน้ำฮ้อนเต้นใส่เจ้าเบิ่งเห็น อากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ เฮ็ดกินได้แล้วเอาคือบ่เอาลงป้านะ
บ่มันยังบ่หมดเด้ตัดบ่หมด
โอ้ เฮาคิดว่าเจ้าสิต้มเป็นโตอยู่ดอก
บ่
บ่ทันได้ฟักซ้ำ เป็นแต่แซ่บอีหลีอันนี้ โอ้แข็งแห้งแล้ววันนี้ <laughs> เพิ่นสิได้เฮือนใหม่ได้ย่างย่อยๆบัดนี้ ดี เพิ่นเทกันเปื้อนไว้ ย่อมืออื่นนี่ได้นี่แม่นบ่ป้า พี่ โอ้เพิ่นอันนั้นไว้ลายรถขี้ดินถมหมดเนาะ พี่ ขี้ดินถมหมดเลย มานี่ต้องได้ขวัดใหม่ได้เนาะป้าเนาะ ผู้เบิ่งป้าแล้วเฮ็ดกินก่อน ทางลุงไปไสลุงน่ะ
มันเด้อยู่แม่น่ะ
โอ้บ่สบายบ่
โอ๊ยเมาแล้วก็มา
เอาเมาเอาสร้างว่าเนี่ย โอ้เพิ่น บุญบั้งไฟเนาะ
โดย
อ๋อเบิ่งเบิ่งเบิ่งป้าเราสิฟักไก่บ่
ไก่
ฟักกุโตมันนะ
ย่างผักเกียนี่
เบิ่งขออนุญาตย่างขึ้นเบิ่งกัน โอ้สิต้มตัวนี้
ต้มตัวนี้แหละ
เอ้า
ต้มอันข้าวเปียก
โอ้สิต้มข้าวเปียก
โดย ต้มข้าวเปียก
เอาเฮ้ยดีใจนำมานี่เห็นย่างเลย ว่าได้เมื่อยบ่ปะ
บ่
เออกินได้หลาย ฮ้อนเฮาก็ได้ ต้องใส่ผ้าอัน นี่ ต้มข้าวเจ้าบ่คือต้มข้าวเหนียว
ต้มข้าวเจ้า
อ๋อ โอ้เพิ่นเฮ็ดกินเองเพิ่น
ต้มน้ำ
<laughs> ผู้บ่อนอยู่บ่อนนอนแล้วสะอาดสะอาดเด้พี่น้องเอ้ย ลูกสาวมานอนนำอยู่บ่
บ่ได้ชงมานอน เครื่องก็กองอยู่
โอ้กองแล้ว เพิ่นสิมามื้ออื่นนี่ติตั้งเสาก็ได้
มามื้ออื่นนี่แหละวันจันทร์
ขี้ดินฝนมันแห้งเนาะมันเลยถมเนาะ
โดย
ระวังเด้ค่ะ โอ้ เบิ่งป้าเราเฮ็ดกินก่อน แข็งแรงแล้วมาวันนี้ดีใจเด้เห็นป้าย่าง
เราบ่ได้ย่างนะ
เออหากันย่างมื้อนี้บ่
มันก็ย่าง
โอ้ ย่างออกกำลังกายเรื่อยๆ เพิ่นสิต้มข้าวเปียก โอ้โห บ่มีใบมะขี้หูดบ่
บ่บ่มี
เจ้าบ่ได้ปลูกบ่
บ่
มะขี้หูดแล้วสิต้มข้าวเปียกหอม
บ่ได้ปลูก
โอ้ สิต้มกินเที่ยงหรือสิต้มกินแลง
ต้มกินแลง
โอ้ หากะต้มนี่บ่ข้าวเปียก หรือว่าต้มกินทุกมื้อบ่
บ่ หากะต้ม
โอ้ อันนี้เจ้าคิดยาก
โดย
มันสิบ่พิษท้องบ่
จัก
แต่เก่ากินหุงเอาปะ
แต่เก่าหุง
แต่เก่าหุง มื้อนี้เพิ่นต้ม
ต้ม
คิดอยากซดน้ำแบบนี้บ่
โดย
ต้มไก่กินกับข้าวหุง ทรงสิแซ่บแท้ แล้วจั่งมาคนนะ มันสิติดหม้อเนาะ ตะ กองขี้ดินเพิ่น มื้ออื่นนี่แล้วเนาะ เพิ่นสิย่อเฮือนย่อซานทางป้า โอเค โอ้ ตัวนี้ยังมีน้ำเลยตัวนี้ ฝนตกมื้อใดอันนี้ โอ้ โอ้ ได้ขวัดขึ้นอีกได้ขันยอนี่เนาะ ดีใจนำทางป้าเพิ่น ผู้เราเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ เอ้า ตัวนี้ดุกึ่งปึงอยู่ สิย่อมื้ออื่น แต่ว่ามัน อันนี้นี่มันดุก่อนอันนี้ โอเค ตัวนี้ก็ได้ มันเถิงไว้หลายมื้อโพดเนาะ มันก็เลยเป็นแนวนี้ มาก็ต้องได้ขวัดอีกเด้นี่ โอ้ เพิ่นม่วนวานนี่บ่
ไปม่วนมื้อนี้ ไปมื้อนี้
โอ้ ไปมื้อนี้ อ๋อ เราก็เลยอยากไปปัดปวงปัดปางนะเพิ่น <laughs> ปัดปวงปัดปาง อ๋อ ขี้ดินบล็อกนี่จักพันป้าอันนี้ แม่น 1,500 พุ้นจัก
1,500 ก้อน
1,500 ก้อน ไผซื้อมาให้นะ
บ่าวแสน
โอ้ ทางบ่าวแสน
บ่าวแสน
ทางบ่าวแสนเพิ่นติ
โดย
นั่งอยู่นะแม่ เมื่อยก็นั่งสามันสุก แล้วเจ้าไปวินัยขี้ย่างลบมาอีก <laughs> เอ้า นั่งใกล้ไฟบัดฮ้อนแน่
บ่นั่งใกล้ไฟเสียนะ
มันนั่นติ เออ เป็นจังไดบัดนี้เมื่อยบ่
บ่ บ่ได้เมื่อยบัดนี้
เออ มื้อนี้บ่ได้เมื่อย วานนี้เด้ซะ
วานนี้ค่อยเมื่อยเด้
วานนี้เมื่อย
เมื่อย
บัดมื้อนี้บ่ได้เมื่อย
มื้อนี้บ่ได้เมื่อย
เจ้าวานนี้บ่ได้กินข้าวบ่จัก
บ่ กิน
กินอยู่
กินหักเมื่อย
โอ้
วานนี้เมื่อย
แต่มื้อนี้บ่เมื่อยติ
บ่ บ่ได้เมื่อย
กินหยังซะมื้อนี้คือบ่เมื่อย
ฮะ
กินหยังมื้อนี้คือบ่เมื่อย
จักสิกินเพียง บ่ได้กินหยัง กินอันนั้น
โอ้
ตอนเช้ากินหยัง
โอ้ เพิ่นสิมาย่อมื้ออื่น บัดขี้ดินมาถมหมดแล้วเนาะ ได้ควัดขึ้นใหม่แล้ว
โดย
มันตกมื้อใดฝนตกใส่นี่
ตกมื้อซืนนี่
มันตกแฮงเนาะ
ตกแฮงเลย
โอ้ เพิ่นยังบ่ได้มาเบิ่งบ่นี่
บ่นะ บ่ได้ไปเห็น เพิ่นบ่
อ๋อ
แล้วก็มันก็เปื้อนหมด
เปื้อนเมือมื้ออื่นพู้นแหล้ว เพิ่นสิมาควัดมาหยังขึ้น
โดย
ทั้งควัดทั้งย่อแล้วมื้ออื่นนี่
โดย
มื้องามยามดีที่ย่อมื้ออื่นเนาะ
โดย โดย มื้อวันจันทร์แล้วว่ามื้ออื่น
แม่น
แหน่วันจันทร์
วันจันทร์
โดย
<laughs> ดีใจบ่ที่ได้ตั้งเฮือนขึ้นแหน่
ดีใจ
บ่ เพิ่นบ่ได้มาแจ้งมีงบมีหยังมาเพิ่มอีกบ่
เพิ่นก็มาแจ้งอยู่แซงๆ หั้นแหละ
แจ้งมื้อนี้บ่
แจ้งแต่หาก่อนนี่นะ
อ๋อ ว่าอัน ยันว่ามีมาเพิ่มอีก
มีอัน พวกอันมีงบมาเด้ พวกเขาสิฝากเงินมา ฝากมาให้
อันดีใจนำ
โดย
มันบล็อกก็ได้เด้
โดย
จั่งใดก็ได้ก่อขึ้น
โดย
ตั้งเสาขึ้นก็ได้ก่อขึ้นแล้วบาดนี้
โดย
<laughs> ดีใจแล้วมาเห็นย่างงอมๆ แง้มๆ แนวนี้
เออ แต่เก่ามีแต่ล้มนอนตลอด
โอ้ แต่มื้อนี้น่ะอยากย่าง
มื้อนี้ย่างมื้อนี้
ย่างเบิดมื้อ โอ้
ย่างเบิดมื้อ แต่เก่าหั้น โอ้ย ปงหัวนอน ปงหัวนอน
สงสัยเห็นลุงน้อยอันนอนอยู่ก็เลย เมียได้หัน
บ่ <laughs> ลาวนั่นลาวเมา
<laughs> เออ แต่ลาวเมา
เมาแล้วลาวกินเบียร์เด้
เพิ่นไปนำหมู่บุญ
ไปอัน ไปแห่ขี้เหล้านำเขา
ไปแห่เลงขี้เหล้า บ่ติดหม้อแล้วบ่ป้า
บ่ติด ติดเด้
หุงเอา กินข้าวเปียกยันว่า อยากซดติ คิดอยากแบบนี้บ่
ต้มให้ลุงน้อย
โอ้ อันนี้น่ะสิต้มให้ลุงน้อย
โดย
โอ้ บัดผัวนะฮะ บัดผัวเฮ็ดให้เมีย เมียเฮ็ดให้ผัวบัดนี้
โดย
ผัวลุกบ่ได้เฮ็ดให้ผัว
โดย
โอ้ <laughs> สงสัยอันเพิ่นอยากให้เจ้าย่างแล้วบัดนี้
ย่าง บ่ย่างพัดคือว่าแฮงเมื่อย
แม่น เจ้าต้องออกกำลังกายป้าเอ้ย
ตอนเช้าก็ให้ย่าง
เจ้าย่างอยู่บ่ตอนเช้าอะ
ย่าง ย่าง ย่างบ่ไกล ไปใกล้ๆ ย่างออกมา
โอ้
มาแดดเด้
อ้าว บาดนี้แดดส่องแล้วบ่มีแนวมาขังให้อีก
แดดนะ
มันแดดแล้ว อากาศมันแดด แดดฝน
เออ
เจ้าก็หาหลบฮ่มแล้วป้าเอ้ย ดีใจนำ มื้ออื่นก็ได้ตั้งเสาเอกเสาโทขึ้นแล้วมื้ออื่นนี่ โอ้
ใส่น้ำบ่เนาะ
โห น้ำบ่หลายโพดบ่ปะ
พอแล้วเนาะ
สุกแล้วบ่ ต้มกระเปียกให้ลุงน้อยแล้วว่ะ <laughs>
น้ำเสียลงมานั่งที่นะโห
โดย เนาะพี่ พี่น้องเอ้ย โอ้ย่างได้แต่ก็ก้อยก้อยไปแล้วก็ได้ ไปจากนั่นเนาะ พี่น้องเอ้ยโอ้ป้าเราไปนั่งอยู่ห่มเลย เบิดตัวนี้หัวเราก็สูงคักซ้ำหั่นน่ะ สุกแล้วบ่บัดนี้
ทุกคนยังเนาะ
ยังอยู่ ยังอยู่ป้าเอ้ย โอ้กลิ่นหอมได้บัดนี้ กลิ่นหอมเลย นี่มันแดดก็มานั่งบังอยู่บ่อนนั้นในก้อนดินพี่ก็ได้ป้าเอ้ย พี่โอ้โตพี่ 1,500 ก้อนดิ
โดย
โอ้ยได้เฮือนงามแล้วป้ามุกชี้ถอยๆรถลงแน่ลูกล่ะ
ยาละอย่างนี้ละ
ว้าโตกองยังสะป้า
น่ะกองที่นั่ง
ปูน โอ้พี่ป้านั่งพี่ก็ได้เนาะ นั่งเช้าเมื่อยก่อนชามเข่าชุก <laughs> เอ้ยดีใจเห็นย่างกองก้อยกองก้อย
โดย
ย่างกองก้อยอยู่ก็เลยว่าโอ้ยอีตน นั่งจบดี ดีแล้วแหละมาเห็นย่างแบบนี้ก็ดีใจเฮาก็ได้
โดย มามื้อใดก็ล้มลง
มามื้อใดก็นั่งมีแต่นอนอยู่ก็รถโอ้ย
มีแต่นอน มีแต่ล้ม มีแต่นอนกับนอน
ก็แต่นั่นนี่ไม่นี่บ่ย่างหันน่ะ
มื้อนี้แหละค่ะ
โอ้
แต่ละมื้อก็บ่ได้หัน
มื้อนี้กินข้าวแล้วบ่
มื้อนี้กินข้าวแล้ว
เจ้ากินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินกับป้า
ข้าวเช้าก็กินแล้วข้าวง่ายกินแล้ว
กินแล้ว
โอ้ เจ้ากินข้าวเจ้าตลอดบ่ปะ
กินข้าวเจ้าตลอด
หุงกินบ่
หุง
แล้วเฮาอันแม่ฮักเฮาเพิ่นบอกเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากให้ต้มแบบซี้เพิ่นเว้า หุงเอาเพิ่นว่า
มีแต่หุง บ่ได้ต้ม
คันต้มแล้วมันอยากอิหยังแหละเราเว้านะเพราะว่าเจ้าล่ะเป็นเสื้อมีเชื้อเบาหวานเนาะ
โดย
เชื้อเบาหวานก็แต่ออกมาก็บ่ได้ไปหาหมอเลยบ่ บ่ได้ไปเช็คเลยบ่
บ่บ่ได้ไปบ่ได้ไป
โอ้เอามื้อเพิ่นนัดได้ซะปะ
เพิ่นบ่ได้นัด ออก
อ๋อเพิ่นบ่ได้นัดไปอีกติโอ้
บ่ บ่ได้นัด มีแต่ อันให้ออกมาแล้วก็ออกมาเลยบ่ได้เว้าแนวใด
บ่ได้ว่ามื้อนั้นมื้อนี้มาอีกเด้อติ
บ่ บ่ได้บอก
โดยโดยโดย <laughs> โอ้มาเห็นแล้วอยู่แบบซี่กะเนาะ สงสัยเพิ่นอยากให้เจ้าอันเบิ่งย่อเฮือนมื้ออื่นนี่แหละนี่
โดย
หาใบเบิดแล้วบ่ใบคูณใบย่อ มื้ออื่นนี่ก็
เช้าเชงสิเอามา
มื้ออื่นนี่ก็ ยกเสาเอกเสาโทขึ้นแล้วป้าเอ้ยดีใจนำเด้อป้าเด้อ
โดย
ป้าเด้อเฮาก็บ่ได้แวะมาหาเจ้าหลายมื้อแล้ว
โดย
เอาไปซื้อมาเกี้ยงกินเด้อป้าเด้อ โดยไปซื้อมาเกี้ยงกิน
ขอมกขอบใจเด้อ
โดยโดยมาเห็นเจ้าย่างซี่ก็ดีใจเฮาก็ได้
ดีใจ
<laughs> มีบ่หลายป้าเอ้ยก็มีหลายสิให้หลายอยู่เฮาก็มีแต่อยากให้อยู่
เออ โดย
อยากซอยเจ้าอยู่เฮาก็ได้ อยากซอยเจ้า
โดย
อยากให้เฮือนอยากให้ซ่านเจ้าแล้วอยู่เฮาก็ได้สิเฮ็ดจั่งใด
โดย
เฮาก็ ทางเฮาก็ขึ้นอยู่กับทางผู้หลักผู้ใหญ่คือกันถ้าผู้ใหญ่เพิ่นให้มาก็ได้ซอยเฮาก็ได้
โดย โดย
ถ้าว่าเฮาสิเอาของเฮามาซอยก็ลำพังเฮาเองก็สิบ่รอดแหละ
บ่มีแหละ
<laughs> มีก็พอได้แต่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าป้าเอ้ย
มีเออ พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหั้นแหละ
แม่นมีก็บ่หลายพอได้เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวว่าซั่นซะ
มีบ่หลาย เออ
ลูกก็ หลายคนป้าอีกเฮาก็มีป้าอีกได
โดย โดย
ผู้เพิ่นบ่มีครอบครัวก็อยู่กินนำเฮา
โดย
ก็เฮาก็เลยเป็นกลายเป็นครอบครัวที่ใหญ่แล้วก็เบิ่งแยงครอบครัวเฮาก็ได้
โดย
มาเห็นเจ้าสิเฮาก็ ถ้ามีสร้างมีหยังแวะมาเยี่ยมก็ใครอยู่เนาะก็สิได้แวะมาซื้อ
โดย
หันนี่มาต้อนเพิ่นอยู่เฮาก็ได้ถ้าว่ามีเงินโอ้ยอยากถือเลขเด้เนาะ <laughs> ดีใจนำเฮาก็ได้ผู้ปูนปู้ได้บล็อก 1,500 ก้อนละติ
โดย 1,500 ก้อน
มื้ออื่นก็มายกขึ้นเอิบเอิบเอิบมือจบมืองามนะบบน้ำหอมหวด <laughs> เมียนหม้ออันเข้าติดหม้อแล้วบ่ป้า
โดย บ่ทันติดแต่ว่า
สุก ปุ๊เฮาก็ ผ้าเย็นคล้องคอตลอดมันอากาศมันร้อน
ย่อ มันฮ้อนกระดักกระเดาะ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเนาะ
เจ้าก็ย่างสิแล้วเจ้าอย่ารอดเข้าได้ตารางเฮือนเจ้าน่ะมันต่ำมันเฮ็ดให้เจ้าเจ็บแอว
ก็บ่ได้เจ็บใด
บ่ได้เจ็บบ่แอว
บ่
โอ้
บ่ได้เจ็บ
โอ้โอ้โอ้
ลอดเข้าลอดออกอยู่ก็บ่ได้เจ็บ
มันบ่มีหม้องอยู่เนาะมันต่ำมันก็เลย
โดย
ต้องเข้าไปนอนอยู่หั่น <laughs> สิเข้าไปนอนห้องน้ำบ่
เขานอนห้องน้ำก็นอนบ่ได้ดอกฮ้อน
เออมันร้อนแล้วห้องน้ำคันยามหนาวเข้าได้อยู่
โดย
<laughs> ยามร้อนเข้าไปก็พอดีอั่นใจสิขาด
บ่ได้ใจสิขาดเลยเข้าไปน้อยเดียวก็ยังว่า
<laughs> โดย หาสู้ซนกันไปให้กำลังใจกัน เฮาก็ อยากมาแวะทุกมื้ออยู่หั้นแหละแต่ก็
โดย
หากะสว่างเวียก ก็เลยมื้อนี้มีโอกาสก็เลยแวะเข้ามาหา
โดย
หาจั่งใดก็เฮาสิขอตัวกลับเด้อป้าเด้อ
โดย
ให้เจ้าเซาไวๆให้หันแฮงสุขภาพเข้มแข็ง
โดย โดย
ดีใจนำจะได้ยกเฮือนยอซานขึ้นเนาะ
โดย
ซั่นเฮาก็สิขอตัวไปก่อนเด้อบัดนี้ไปเวียกต่อ
โดย
สบายดีเด้อป้าเด้อ โดย ไฟไหม้หม้อเด้ป้าเอ้ย
ใหม่แล้ว
<laughs> เด้ยเด้ยเด้ยอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ได้ผู้ย่างกองเกาะกองก้อยไปหั่นเด้มื้อนี้ พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาพาจากพี่จากน้องไปก่อน พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ มื้อนี้ก็แวะมาอัปเดตทางเฮือนลุงน้อยเนาะ เสาเพิ่นก็ถมเบิดพี่น้องเอ้ย ฝนมันตกแฮง คันเพิ่นว่ายกมื้ออื่นก็ถือว่าควัดขี้ดินขึ้นใหม่เนาะ ให้มันเกลี้ยง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคน ที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะ อำลาพาจากพี่จากน้องไปแล้ว ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ไปแล้วพี่น้อง สำบายดี